คุณผู้ชมมาที่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับในช่วงวันหยุดยาวครับมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาสัมผัสความหนาวแล้วก็มนต์เสน่ห์แห่งล้านนาในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2567 กันอย่างคึกคักครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับวันที่ 2 ของช่วงหยุดยาวที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่วันนี้ครับนี่ภาพแบบนี้เลย มีผู้โดยสารรวมทั้งนักท่องเที่ยวรวมถึงผู้ที่เดินทางกลับภูมิลำเนาครับจำนวนมากครับซึ่งข้อมูลจากท่าอากาศยานในช่วงวันหยุดยาวตั้งแต่ 29 ธันวาคมถึง 4 มกราคม 2567 ครับมีจำนวนทั้งสิ้นนะครับประมาณ 190,000 คน เฉลี่ยวันละประมาณ 25,000 คนครับมีเที่ยวบินรวมทั้งสิ้นนะครับ 1,234 เที่ยวบินหรือเฉลี่ยวันละ 176 เที่ยวบินครับ
ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะหนาแน่นมากๆเลยนะคะ
ครับ
สำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ทยอยเดินทางโดยรถยนต์ถนนเชียงใหม่ลำปางขาเข้าเมืองเชียงใหม่ค่ะปริมาณรถยังคล่องตัวนะคะส่วนถนนในตัวเมืองถนนมหิดลมีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นค่ะขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้กล่าวว่าวันนี้จะมีรถหลั่งไหลเข้าเมืองเชียงใหม่นะคะมากกว่า 20,000 คันก่อนจะกระจายไปตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆค่ะ
ครับก็นี่เป็นภาพบรรยากาศขาเข้าเมืองนะ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะเมื่อเช้านี้นะฮะ
คุณอยู่ในนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ครับไปดูอีกหนึ่งที่ครับบรรยากาศที่ดอยอินทนนท์ครับที่นี่ครับวันนี้เขาบอกว่าท้องฟ้าเปิดครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวและชมพระอาทิตย์ขึ้นเป็นจำนวนมากครับโอ้โหสวยนะอุณหภูมิต่ำสุดของเช้าวันนี้ครับอยู่ที่ 4 องศาเซลเซียสนะครับสถิตินักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปบนยอดดอยครับประมาณ 16,000 คนครับขณะเดียวกันถือว่าเป็นครั้งที่ 7 แล้วนะครับที่มีแม่คะนิ้งหรือเหมยขาบนักท่องเที่ยวก็พากันถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันจำนวนมากครับ
สำหรับบรรยากาศที่สวนดอกไม้ในงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งาม 2024 มีนักท่องเที่ยวนับหมื่นหลั่งไหลไปชมความสวยงามของดอกไม้เมืองหนาวแล้วก็มีการชมน้ำพุดนตรีประกอบแสงสีเสียงและประติมากรรมแสงไฟนับล้านดวงซึ่งทางอบจ.เชียงใหม่ได้ขยายเวลาเปิดสวนดอกไม้ให้เข้าชมฟรีถึงวันที่ 21 มกราคม 2567 อีกด้วยค่ะ
ครับต้องบอกว่าเชียงใหม่ช่วงนี้เนี่ยเนื้อหอมนะสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โหเป็น
เยอะเลยทีเดียว
10 แห่ง
ค่ะ
นะฮะไม่รวมพื้นที่กางเต็นท์อุทยานแห่งชาติต่างๆอีกนะฮะ
และแต่ละที่ก็คือนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะหนาแน่นมากๆเลยนะคะอย่างที่สวนดอกไม้นี้คือเขาจุดพลุทุกวันเลยนะ
ครับ ใช่